ผมพามา ดูการเช็ค โค้ดของ BMW S1000 คันนี้นะครับ
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online.
ก็จะมีจำหน่ายนะครับ สามารถทักมาสอบถามได้ในช่องแชทนะครับ ก็อันดับแรกรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวผม on ให้ดู อ่ะพอ on ปุ๊บ นี่ครับ อันนี้ผมเคลียร์ service reset ไปแล้วนะครับ สังเกตว่าตรงนี้จะหายไป ตรงนี้จะติดโค้ดengine นะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูว่า โค้ด engine นั้นคืออะไรนะครับ แต่ก่อนไปนะผมขอเข้ามาที่หน้า service นะครับ เห็นไหมครับ ก็เครื่องนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นปีเก่านะครับ ก็ต้องนี่ จะต้องใช้ตัวปลั๊กแปลงนะครับ เนื่องจากไม่ใช่ OBD2 นะครับ ต้องแปลงจากกลมมาเป็น OBD2 นะครับ เป็นรุ่นสมัยใหม่นะครับ ก็จากนั้นเราจะดูเนี่ยครับการเคลียร์ service นะครับ รถพวกนี้จะแจ้งเตือนนะครับ service ตลอดนะครับว่าคุณต้องเข้า service นะ เหมือนเป็นตัวช่วย อันดับหนึ่งนะครับ อันดับแรกดูการ set service ของเครื่องนี้นะครับ ก็ตอนแรกรถของลูกค้าขึ้นมานะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ น่าจะ5,000อ่ะ12,000นะครับ ตอนนี้12,000กว่านะครับ ก็ set service พอดีมันขึ้นมาแล้ว อันดับแรกนะครับ เราเข้าไปที่Set motorcycle date นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมตั้งไว้แล้วนะครับ มันจะบอกว่า วันที่รถคันนี้เข้ามานะครับ นั่นก็คือวันนี้นะครับบรรทัดแรกนะครับ วันที่ 14 เดือน 9 แล้วก็ปี 2024 นะครับ ก็ผมทำการตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะการกลายเป็นการ set motor date นะครับ อันนี้วันปัจจุบัน set motor date อันนี้เดี๋ยวผมกลับไปก่อนนะครับ อันนี้ set motor date แล้วต่อไปนะครับ การกำหนด service date นะครับ ก็คือวันที่จะให้คันนี้กลับเข้ามา service นะครับ ก็นี่นะครับ current service date นะครับ รอบต่อหน้าก็คือปี 2025 นะครับ เดือน 7 เดือน 7 ปี วันที่ 14 นะครับ ก็รถคันนี้ก็จะเด้งไฟเตือนขึ้นมานะครับ อีก 1 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นการเซตกิโลนะครับ ตอนนี้ผมตั้งอยู่ที่นะครับนี่นะครับ Service Mile นะตรงนี้ 10,000นะครับ 10,000กิโลนะครับ แล้วก็ set Service Mile นะครับ ตอนนี้บวกอีกจะบวกอีก 10,000กิโลนะครับ แปลว่าตอนนี้ถ้ารถคันนี้นะครับไมล์ ตัวเลขอาจจะไม่ตรงนะ อันนี้ผมเซต10,000อันนี้มัน12,000นะครับ แต่ว่าอันนี้ถ้าบวกอีก 10,000นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนไฟ service ตรงนี้จะเด้งขึ้นมา ก็แปลว่าต้องมาทำการลบใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวช่วยครับ มันอยู่ในหมวด มันอยู่ในหมวดนี่ครับ instrument cluster ครับ cluster ทีนี้มาดูพูดถึงไฟ engine ตรงนี้เรียกว่าไฟ engine นะครับ มันติดนะครับ มันติดอยู่นะครับ เราสามารถ ดูนะครับ Read fault code ได้ก็คือการอ่านโค้ดที่ผิดปกตินะครับพอเราจิ้มเข้าไปมันจะบอกว่าโค้ดปัจจุบันณตอนนี้นะที่ขึ้นก็คือ P 3001นะครับ not defined นะครับ ก็คือเหมือนว่ามันไม่เจอเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ มันมีปัญหาแล้วพอดีผมไปเปิดเทียบกับตารางโค้ด BMW มันบอกว่ามีปัญหาที่กระบอกสูบที่ 1 นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการรื้อนะครับ ตอนเนี้ยลบอ่ะก็ไม่สามารถที่จะลบได้ ถ้าเรากดลบนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเราสังเกตผมกดลบตรงนี้นะครับเนี่ยแผนกล้องให้มันเห็นตรงไฟ engine ด้วยนะครับ ให้มันเห็นไฟที่พอผมกดลบปุ๊บสังเกตไฟจะหายไปนะปุ๊บนั่นไงครับ หายแล้ว อันนี้คือไฟมันจะหายไปแล้วครับ แต่หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นอีก เพราะว่าถือว่าเป็นโค้ดที่อันตรายนะครับ ก็ต้องทำการแก้ไขนะครับ ก็ประมาณนี้ ใครสนใจเครื่องมือนะครับ สามารถสอบถามได้นะครับ ช่อง TK Speed Shop นะครับ รับซ่อมจัดสภาพ service ใหญ่เล็กตั้งวงตั้งวารับสอนด้วยนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ จิ้มเข้ามาหน้าโปรไฟล์ Facebook หน้า TikTok YouTube Channel มีหมดฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online.